ให้เรา
อ่าใช่ วันนี้น้องเบฟมาให้อาหารปลาที่ไหนครับ
จับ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 
มีนกด้วยนะ วันนี้น้องเบฟมาให้อาหารปลาที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ที่ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีนะเพื่อนๆนะ นี่น้องเบฟมีให้อาหารปลา นี่เป็นขนมของน้องเบฟนะ นี่น้องเบฟกินไม่หมดน้องเบฟก็เลย เอามาให้ปลาครับ แบ่งปลาครับโอ้ยมีเต่าด้วยนะเพื่อนๆนะ ดูสิโอ้ยมีปลาดุกตัว
นี่ไง เต่าน่ารัก
ตัวใหญ่เป็นปลาดุกรัสเซียนะเพื่อนนะ
ปลาดุก
นี่ปลาดุกรัสเซียเลย
นี่
นี่ปลาตะเพียนนู่นปลาดุกนู่น
เอ้ยมี น้ำพุด้วย
นู่นมีน้ำพุด้วยนะเพื่อนๆนี่แล้วก็จะมี
ครั้งที่แล้วที่เรามามา
นี่สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ ที่ศาลากลางนนทบุรีส่วนที่ก่อสร้างอยู่ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า สายสีชมพูนะ สายชมพูก็จะผ่านตรงนี้ด้วย แล้วก็เป็นต้นสถานีเลยนะตรงนี้ นี่ นู่นเลยนี่ไงศาลากลางตอนนี้ฝนตกพรำๆนะ
อาฟ้าเราไปเอาของกัน
นี่เขาออกกำลังกายนะ
สิเราไปเอาของเอาไปนั่งตรงอื่น
ไหนลูก อ๋อเดี๋ยวเราของมีสนามเด็กเล่นด้วยนะ
ที่ไม่มีนก ที่ไม่มีขี้นก
ได้ครับ นี่มีสนามเด็กเล่นด้วยนะเพื่อนๆนะ
ฝรั่งขี้นก
นี่ เดี๋ยวน้องเบฟก็จะเล่นแถวนี้นะ
ฝรั่งขี้นก
อาเบฟ นี่ ตรงนี้ไม่เป็นสนามวิ่งนะ
ฝรั่งขี้นก
เฮ้ย
จมลงไปนี่เราเราเรา
อุ้ย นี่มีเต่าด้วยนะเพื่อนนะ นี่
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพด้านล่างให้ดู
เต่า เต่ามาทักทายน้องเบฟเอาไปโอ้นู่นมีเต่าตรงนู้นด้วยนะ
เราจะไปถ่ายข้างบนสูงสูงให้ดู
โอ้วันนี้น้องเบฟก็จะมาเล่นสนามเด็กเล่นนะเพื่อนๆนะ ที่ศาลากลางศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นี่น้องเบฟปีนขึ้นมาแล้วนะ โอ้นี่น้องเบฟเคยเล่นนะแต่นานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่อายุเท่าไหร่ครับสองขวบใช่ไหมครับ ตอนแรกน้องเบฟสองขวบนะ วันนี้มาเล่นเลย
ป๊าป๊าก็มา
นี่ห้าขวบแล้วอ่ะ
มัน เปิดมาก
ฝืดไหมครับ
เปิดมาก
โอ้ นี่รู้สึกเขาจะปรับปรุงนะเบฟนะ ใหม่เลยนะ ป๋าดูก่อนนะโอ้ นี่เล่นได้แล้ว ตอนนั้นเรามาเล่นไม่ได้ เอาปีนเลยครับ ปีนฝั่งนู้นลูก อ๋อ ปีนฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็ได้ นี่น้องเบฟปีนนะนะเพื่อนๆนะ นี่ไปแล้วปีนไปแล้ว
เนี่ยมันมีทางปิดอยู่
อ๋อ นี่ปิดแสดงว่ายังใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ยังยังใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ใช้ได้แล้ว อันนี้เล่นได้ลูก โอ้ปุ๊บเลย
เปิดมาก
เป็นไงครับ
เปิด
ปืนเลยครับ
ต้องไถไถ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเปิดเกินไป
เหรออ๋อ นี่เลยนะเพื่อน อยู่ข้างบนนู่นสูงนะ
อยากขึ้นไปข้างบนนู้น
อ๋อเขาปิดลูกเขาปิด
อยากลอง
นี่นะเพื่อนๆนะ นี่เลยเด็ก
จริงด้วย
ๆ อากาศดีด้วยนะ นี่เขาปิดครับข้างบนเขาปิดเลยครับ
ทำไมเขาปิด
เอ่อมันสภาพไม่ดีลูก เขาก็เลยปิดครับ นี่ เบฟปีนขึ้นไปแล้ว แล้วเบฟก็ลงมาครับ นี่ นี่ โอ้ ตรงนั้นก็พังครับ
เอาป๊าป๊ามาเล่นด้วย
อ่า เดี๋ยวโยกด้วยโยกด้วย โอ้วันนี้ฝนทำท่าจะตกนะเพื่อนๆนะ นี่ นี่ตรงนี้ปีนเลยนะ อ๋อ โน้นตกลงไปเยอะมากเลยนะ อ๋อ ปีนตรงนี้เลยครับ นี่นะ เดี๋ยวน้องเบฟจะปีนให้ดูนะเพื่อนๆนะ
หน้าผา
นี่
หน้าผา
นี่ปีนพลังใช้พลังขานะเพื่อนๆนะ นี่น้องเบฟปีนไปแล้ว ขยับทีละข้างครับ อืม นี่โอเค นั่นเลยครับ
อืม
นู่นโอ้ มีน้ำพุด้วยนะ อืม มีให้ชมวิวด้วยนะ ผู้ใหญ่ก็มาออกกำลังกายนะ นี่
มีที่ให้ชมวิวด้วยป๊าป๊า
อ๋อ มีที่ให้ชมวิวด้วยเหรอครับ ตรงไหนครับ อ๋อ ตรงนี้นี่เองนะเพื่อนๆนะ เป็นที่ให้ชมวิวด้วยนะ โอ้โห ไหนยกมือทักทายเพื่อนๆหน่อยครับ อืม นี่ นี่นะเพื่อนๆวิวบรรยากาศดีมากเลยนะ ถ้าใครอยู่ที่ใกล้ๆศูนย์ราชการนนทบุรีก็มาออกกำลังกายได้เลยนะ นี่น้องเบฟไปแล้วนะ
ป๊าป๊า
เอ้าหลบอยู่นี่แหละครับ โอ้โห นี่นะเป็นสถานที่ออกกำลังกายอย่างดีเลยนะ นี่นะ วันนี้ฝนตกพรำๆนะ น้องเบฟก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะเพื่อนๆนะ น้องเบฟมาหลบฝนนะ มีของเล่นเยอะมากเลยนะ แต่ว่า
นี่วิธีชมวิว
เล่นไม่ได้ ตรงนี้เป็นที่ชมวิวเลยนะ นี่
นี่ถ่ายมุมสูง ถ่ายมุมสูง นี่เลยท่านชม
ระวังตก ดีนะ นี่ นี่เลย มาเที่ยวประมาณสักเวลา ห้าโมงครึ่งนะ นี่อากาศจะมืดๆนะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายตุ้ง
อ่า อ่า สวนสาธารณะที่ออกกำลังกายนะ